ก็ขอสวัสดีทุกคน
โอ้กูไม่ใช่
อะไรครับ
ผมหาว่าขายของแม่งต้องใช้เล่ห์เหลี่ยม
อ๋อ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเอ่อ Giga Slave นะครับ ตอนนี้ไม่ได้มา แค่แต่อย่างใดครับ เปิดเพลงก่อนสิเอ้ยปิดเพลงก่อนสิ เออ ปิดก่อน โคตรเสื่อมเลย อ่า วันนี้ผมก็จะมาให้ดูระบบอีกหนึ่งระบบในเกมนะครับ ซึ่งเป็น พอก่อน ซึ่งเป็นระบบค้าขายนั่นเองครับ เพียงแค่เราคลิกที่อ่าป้ายนะครับ ป้ายเออ คลิกที่ป้ายนะครับ มันก็จะติดไปตามตัวถุยคนละป้ายแล้ว เพียงแค่เราคลิกที่ป้ายเราก็มีสินค้าให้เลือกนะครับ สินค้าเนี่ยจะอยู่กับอ่า ขนาดของไอเทมนะครับ แล้วก็
ฉันขอเดาได้ไหม
พอเด้าเลย เอ้ย
ตอนเนี้ยฉันกำลังขอร้องให้เธอถอดเกงใน
สวัสดีครับพี่เอก เขาเอาหน้าเข้าไป
ใช้มือสองข้างขึ้นจับแล้วก็สายเสื้อใน
ซึ่งระบบนี้นะครับ อ่า มันจะทำให้เรามีความสะดวกสบายในการหาไอเทม rare มากขึ้นนะครับ พี่เลียวกุญแจสมบัตินี่มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
อ๋อเอาไว้ไข่ครับไข่หีบ
ที่หัวพ่อง
หีบอะไรวะ
นนท์เขามีปืนฉีดน้ำแล้วตอนนี้เขาเป็นแม่ค้าเอาหมีเปล่าขายให้
เขา เท่าไหร่
ขายแปดหมื่นครับ
ตอนนี้หนูมีเงินเท่าไหร่วะ เชี่ยหนูมีหมื่น
นนท์เอาเปล่าหมี
หนูมีหมื่นหกค่ะ อีดอก
เร็วๆเดี๋ยวหมดนะลดจากแสนห้าเหรอ
แล้วก็อ่าผมก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งระบบนั่นคือระบบ
แปดหมื่นนะ เปล่าเปล่า
ยังไม่เอา
ไอเรียแล้วข่าวมีแฟนคลับเยอะเหรอ
เปล่าครับ
นี่คือระบบย่านการค้านะครับซึ่งเป็นอ่า
เห็นตอนเช้ามีมีคนทักไปอ่ะ
ทักให้หน่อยนะ
กีก้าสเลฟอ่ะ
ไม่มีนะ
มีที่ที่เองที่เองประกาศขายอยู่อ่ะ
อ้าวไอ้นนท์
อ่ะคุยกันคุยกันให้เสร็จ
ใช่เองเหรอ
ไอ
เสร็จยัง
อ่ะนนท์นนท์ใช่เองเหรอ
ไอไม่ใช่
แหมไอเนียนมีปีกด้วยนะ
โอเค สำหรับนี้เป็นระบบ อ่าย่านการค้า
ใช่ปะ เออไม่ใช่นี่หว่าโทษเองอยู่ไหนอ่ะ นนท์อยู่ไหน
What the fuck
ตัวตัวใหม่อยู่
เอาเป้านนท์แปดหมื่น
อย่าเพิ่งขายได้ไหม
ซื้อต่อแปดแปดร้อย
อย่าเพิ่งขายได้ไหม โอเค นี่ก็เป็นระบบย่านการค้านะครับ ซึ่งร้านค้าแต่ละร้านก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ ตามรูปของร้านเนี่ย ร้านนี้ก็จะขายอุปกรณ์จิปาถะพวกระเบิดเปียงอาหารของยาถังน้ำนะครับ และอื่นๆอีกมากมาย
ครับผม
เฮ้ย
ไอ้ยะ
ส่วนร้านต่อไปนะครับ มึงเดี๋ยวมาฟังร้านกูจัง
เฉย
เป็นร้านเอ่อขาย weapon หรืออาวุธแน่นอนนะครับ ดูจากรูปแล้ว ก็จะมีขายพวก handgun rifle sniper shotgun heavy weapon อะไรก็ว่าไปนะครับ ถ้าเกิดซื้อไปแล้วใช้ไม่ได้เนี่ยมันจะเซ็งมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นให้คลิกตรงนี้ทุกครั้งก่อนจะซื้อนะครับ คือที่ใช้ได้เท่านั้นนะครับ มันจะบอกว่า เอ๊ะ เราใช้อะไรได้บ้าง
สุดยอด
ส่วนคนที่อยาก เออ ส่วนคนที่อยากได้ อ่า ใช้อาวุธได้เยอะๆนะ ก็มาอัพตรงนี้เยอะๆ พวก Uzi
ใครอยากได้สัตว์แดนราคาแค่แปดหมื่นจะคิดว่า
ยังไม่อยากได้ handgun rifle แล้ว sniper นะ พอดีว่าผมอัพอ่า rifle มากเกินไปเลยล็อกว้า
เดี๋ยว channel แหละ
ถุย ยานพาหนะเนาะจะมี robot
เฮ้ยมีคนจะแลกโล่อ่ะ
พิเศษเนาะจะเป็นอันนี้ อันนี้ผมไม่รู้มันอัพได้ไงอะ
เดี๋ยว channel แหละ
โอเค มีสองร้อยกว่า ถ้าเกิดไม่ขี้เกียจคลิกอย่างนี้นะครับ ให้คลิกค้างก็ได้ แต่ว่าเพื่อความประหยัดเวลาคลิกอันนี้ครั้งเดียวแล้วกด use จบครับ อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้ อ่า ปืนสุดเจ๋งมาใช้กันแล้ว ต่อไป
เดี๋ยว channel แหละ
เสื้อผ้าครับ คือวิใช้ได้เท่านั้นเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีเยอะแยะเลยครับถุงกระสุนถุงกระสุนอะไรก็ว่าไป แล้วแต่ที่ปรารถนาว่าคุณจะซื้ออะไรนะครับ ต่อไปนะเป็นร้านที่ต้องใช้ยศในการซื้อนะครับ ซึ่งผมเนี่ย ไม่ไม่ใช่ใช้ยศดิใช้เนี่ย เราจะได้ทุกครั้งเมื่อจบเกมนะครับ ซึ่งผมไม่มีไม่ถึงสามร้อยว่ะ ซื้อไม่สักอัน
เดี๋ยว channel แหละแล้ว
แถวหนึ่งขายของอยู่
ว่าถุงโชคไม่เอาหรอกอีดอก
ไหน
โอเคนะครับส่วนนี้ก็เป็นภารกิจนะครับก็ผมยังไม่ได้ทำนะครับเนื่องจากพี่เลียวชวนเล่นแต่เกมเล่นแต่เกมนะครับ ต่อไปครับจะแนะนำการเอ่อ การ set item แล้วกันครับ ก็เห็นอยู่ว่าจะมีอ่าเป้าเป้าเล็งนะครับลำกล้องเป้าเล็งเลเซอร์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งพวกนี้จะสามารถซื้อได้ที่นี่นะครับ อาจจะเป็นที่เดียวเลยก็เป็นได้อ่าสัตว์เลี้ยงนะให้เมื่อเวลาสัตว์หิว แล้วก็สามารถ อ่าเอาไปใช้ได้โดยการซื้อมานะครับ อ่ะเก็บเสียงแบบ B อ่ะผมจะซื้อมาเซตหนึ่งเลยแล้วกันเลเซอร์แบบเอ้ยเลเซอร์แบบ B ดิ มันใส่ได้นะครับ A กับ B อ่ะแต่ว่าผมไม่ใส่ แล้วก็เป้าเล็งแบบ B ลำกล้องแบบ B โอเค ส่วนจะใส่นั้นหลายๆคนอาจจะประสบไอ้เหี้ยปิดปุ่มหลายๆคนอาจจะประสบปัญหานะในการ เอ้ยคิดว่าใส่แล้วมันใส่ไม่ได้ คุณโง่ครับ
นั่งหาคนจนแน่ง
นั่งหาคนจนอ้าวหวัดดีพี่เลียว ไปซื้ออะไรอ่ะ
ฮะจะขายของครับ
อ๋อ
กาจะขายกาจะขายหมามีเอา
ก็เริ่มจากวิธีแรกมาที่วิศวกรนะครับ มาคลิกที่วิศวกรแล้วก็บอก ปรับแต่งอาวุธนะครับ ปรับแต่งอาวุธ จากนั้นเราก็เลือกอาวุธที่จะปรับแต่งนะครับ อืม เช่น Assault Rifle อะไรก็ว่ากันไป ผมเนี่ยแม่งปรับแต่งกันหมดแล้ว เอาปืนพกเลยแล้วกัน ปืนพก อ่า ปืนพก เอาเหี้ยลำ
อ้าวชิบหายแฟนคลับเล่นเกมอยู่ครับ
นี่ครับ เราใส่ส่วนเสริมเข้าไปนะครับ ส่วนเสริมเนี่ยผมใส่ผิดเมื่อกี้ ให้เราคลิกที่ส่วนเสริมแล้วมาใส่ที่ส่วนเสริมนะครับ แล้วก็เริ่มการปรับแต่งครับ เราเสียห้าร้อยดีนี่ในการปรับแต่งหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งเราก็ได้ได้ปืนระดับเทพมาแล้วอ่ะ อ่ะ ใส่เข้าไป อยากได้อะไรก็ใส่เข้าไป
ไอ้ยะ เอฟ ซี โอ้ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เล่นครับตอนนี้
เราก็จะได้ปืนพกที่เทพและเฮี้ยมากโอเคถ้าเกิดเราแถมถอดที่สุดเรากดถอดได้
เอฟซี นะฮะตอนนี้ผมผมก็มี เอฟ ซี ไล่ตามนะในกิก้าตอนนี้ผมขายของก่อนนั่นนึง
ทำไมหนูไม่มีเลยอ่ะพี่เลียว
สัตว์เลี้ยง
เอาด่าหนูไอสัตว์อีก
ถูก ถูกเวอร์เออตั้งชื่อตั้งชื่อร้านอยู่เฟ้ย โอเคขายแปดหมื่นถูกสุดแล้ว
มาตัดแต่ง เท่านี้นะผมก็จะได้อ่าลูกซองที่มีประสิทธิภาพมากมายก่ายกองพิโกโลบินได้เลยทีเดียว พี่เลียวมานั่งอะไรใกล้ๆหนูเนี่ย
ขายของอยู่ครับ
อ๋อ ใส่แค่ลำกล้องอย่างกันนี่หว่า ครับ โอเค
เฮ้ยขายหมาเฮ้ยกูไปขายหมียังเนี่ยเออนะ
ทีนี้เราก็จะได้ปืนที่อ่าสมบูรณ์แบบนะครับ ส่วนสำหรับคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรก็คอยติดตามกันเนี่ยร้านร้านพี่เลียว
ครับผม
มินิครบมินิครบอะไรมันคือตัวที่อะไรอ่ะแปดหมื่นไม่เอาเว้ย ร้านร้านนี้
มันคือหมาครับ
ร้านนี้กากนะครับอย่าอย่าไปซื้อนะครับไม่ปลอดภัย
อย่าไปซื้ออะไรเนี่ยผมขายมาฮะ สิบหก item เหลือ item เดียวตอนเนี้ย
อ๋อโอเค ก็มาอุดหนุนได้นะครับที่ร้านเอ่อลีน่าคุงช็อปนะครับไม่ใช่ลีน่าจังนะครับ
<laughs> ลีน่าจัง
ถ้าลีน่าจังเนี่ยด่าพ่ออย่างเดียวเลยนะครับกล้องซื้อของสมนะครับตัวละห้าแสน แพงจริงอ่ะผมใช้แฟบถ่ายเนี่ยยัง เอช ดี เลยอ่ะ ไม่เชื่อถามลีน่าได้มังกรยิ้มไอ้เหี้ยยิ้มหาพ่อมึงเหรอ โอเคสำหรับโอ้ยเหี้ยไม่โอเคก็สำหรับคลิป
ขายหมาห้าสิบเคเอ้ยแปดสิบเคถูกถูก
ผมมีผมมีแปดพัน
แล้วไอ้สมูกจะให้
พี่เดียวจะไปเล่นต่อไหมเนี่ย
นี่มันที่ขึ้นไม่เดี๋ยว
เฮ้ยมันบอกว่าผมซื้อมาแปดร้อยโอเคสำหรับคลิปต่อไปผมจะมาทำอะไรให้ดูก็ติดตามมาได้นะครับ สามารถติดตามผมได้ที่ Facebook Facebook เอ่อ Dark Yoshi นะครับ โอเค see you again เจอเอ่อเจอเหี้ยสักอย่างช่างมัน ต่อบ๊ายบาย